เรียนท่านผู้มาเยือน ทางวัดสะแล่งขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดี ณ ที่นี้ขอถือโอกาสแนะนำวัดสะแล่ง ให้ทราบพอสังเขปดังนี้ ความเป็นมาของวัดสะแล่ง แต่เดิมเรียกว่าวัดป่าสุคันธธรรมาราม ตั้งอยู่ในเขตตำบลห้วยอ้อ อำเภอลอง จังหวัดแพร่ คำว่าสะแล่งเป็นชื่อดอกไม้ป่าชนิดหนึ่ง เป็นไม้ยืนต้นดอกสีขาวนวล วัดสะแล่งเป็นวัดร้างมานาน โดยมิได้ระบุไว้เป็นตัวอักษร เป็นเพราะการสำรวจไม่ทั่วถึง มีแต่เรื่องเล่าสืบต่อกันมาของชาวบ้านในพื้นที่เท่านั้น โดยมีพระเถระซึ่งเป็นเจ้าอาวาสที่ยังกล่าวถึงในปัจจุบันคือพระครูบาสุจินโนเพียงรูปเดียว นอกนั้นไม่มีหลักฐานใดระบุไว้เลย วัดสะแล่งได้ก่อตั้งมาเป็นเวลานานดังที่ได้กล่าวไว้แล้ว จึงเป็นวัดที่เก่าแก่มากตั้งแต่สมัยทวาราวดีเรื่อยมา และได้กลายเป็นวัดร้างหลายยุคหลายสมัย ครั้งหลังสุดท้ายกลายเป็นวัดร้างประมาณสามร้อยปี พระครูวิจิตรนวการโกศล หรือพระครูบาสมจิต และพระครูศรีสังวราธิรัตน์ ซึ่งในขณะนั้นพระครูศรีสังวราธิรัตน์ยังเป็นสามเณรมิ่งนามสกุลเต็มใจ ทั้งสองท่านได้บูรณะสังขรณ์วัดขึ้นใหม่ จากการเป็นวัดร้างเมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก หรือเมื่อ ห้าสิบสอง ปีที่ผ่านมา เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ทางกระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศให้วัดแห่งนี้จากที่เป็นวัดร้างจนกลายเป็นวัดที่มีพระสงฆ์จำพรรษา ต่อมาเมื่อพุทธศักราช สองพันห้ ร้อยสามสิบสอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เสด็จแทนพระองค์ทรงตัดลูกนิมิตพระอุโบสถหลังใหม่นี้ วัดสะแล่ง นอกเหนือจากการเป็นสถานที่ประกอบการทางศาสนพิธีแล้ว ยังเป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชน เป็นศูนย์การเรียนที่มีแหล่งเรียนรู้ภูมิทัศน์วัฒนธรรม และพิพิธภัณฑ์อย่างพร้อมเพรียง เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้เป็นอย่างดี ได้รับการยกย่องว่าเป็นศูนย์อบรมพัฒนาคุณภาพชีวิตของจังหวัดแพร่ เป็นศูนย์รวมวัฒนธรรมไทยสายใยชุมชน วัดสะแล่ง และอื่นๆอีกมากมาย จุดสำคัญที่จะขอแนะนำในที่นี้คือ บริเวณเขตเก่าเขตพุทธาวาสเดิม พระอุโบสถหลังเก่า พระธาตุผะอูบคำ พระสามพี่น้อง ซุ้มสิงห์พระนางจามเทวี อาคารพิพิธภัณฑ์สี่ชั้น ชั้นล่างเป็นที่พักของผู้มาปฏิบัติธรรม ชั้นบนทั้งหมดเป็นพิพิธภัณฑ์ส่วนที่สองของวัด มณฑปรอยพระพุทธบาท รูปทรงแปดเหลี่ยม ซึ่งภายในได้ตกแต่งไว้อย่างสวยงาม พร้อมทั้งแฝงไว้ด้วยคติธรรมที่เป็นกุศโลบายเพื่อให้ได้คิด ลานพระนางจามเทวี มณฑป พระพุทธเจ้าแก้วจันทรวิทูร พระแก้วสีชมพู พระอุโบสถทรงล้านนา พระเจดีย์สะแล่ง พระปรางลีลาที่สง่างาม ศาลารับแขก วิหารแดง และพิพิธภัณฑ์ส่วนที่หนึ่ง ศาลาบูชาวัตถุมงคล ในส่วนที่เป็นแหล่งภูมิทัศน์วัฒนธรรมได้แก่ บ่อน้ำแร่ ซึ่งเป็นบ่อน้ำร้อนจากใต้ดิน ได้นำมาใช้บำบัดโรคไตและโรคผิวหนัง พระเจ้าตนหลวง ในส่วนนี้ใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีตักบาตรเทโวในวันออกพรรษาทุกปี ตำหนักพระแม่กวนอิมสถานที่กราบไหว้เพื่อขอพร มณฑปช้างล้อมวิหารโถง วิหารหลวงพ่อสังฆราชา พระพุทธรูปปรางลีลาศิลปะสุโขทัย พระธาตุสลีดวงแก้ว พระวิหารพระพุทธมหานิน วิหารครูบาศรีวิชัย พระธาตุน้อยนาคนอน พระพุทธรูปทองคำ พระไม้จันหอม พระหยก นอกเหนือจากตรงนี้ ขอเรียนเชิญทุกท่านสำรวจศึกษาได้ด้วยตนเองขอบคุณค่ะ